โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง AK Time นะครับ วันนี้ก็จะมาบอกวิธี เงินเข้าวันไหนนะครับ ของเราไม่ทิ้งกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ไปโหลดแอป HTTP Canary มาก่อนนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ เข้าไปที่ Play Store นะครับ พิมพ์เข้าไป HTTP นะครับ นี่ก็จะเจอแอปนี้นะครับ พอโหลดเสร็จแล้วก็ติดตั้งอะไรนะครับ แล้วก็เปิดเลยนะครับ รอสักพักนะครับ ก็จะขึ้นมาตรงนี้ครับ เราก็เลื่อนเลื่อนมาจนสุดนะครับ กดตรงที่อะไร Account นะครับ กดไป Configure นะครับ แล้วก็กดนะครับ ข้ามนะครับ กดตรงที่เดิมนะครับ กดเข้าไปก็จะเข้า Welcome นะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ กดเข้าไป รอสักพักนะครับ หน้านี้ไม่มีอะไรนะครับ ให้กดออกเลยนะครับ กดเข้าไป แล้วก็มากดตรงนี้นะครับ กดเข้าไป กดติดตั้งนะครับ ตัวนี้นะครับ พอกดติดตั้งเสร็จนะครับ มากดที่เดิมนะครับ นี่นะครับ ก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ เราก็ออกไปเลยนะครับ ออกจากแอปนี้ แล้วก็ไปตรวจสถานะในเว็บเราไม่ทิ้งกันนะครับ นี่นะครับ พอเราเช็คสถานะเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ออกจากหน้านี้นะครับ ไปเข้าแอป TT Canary นะครับ เหมือนเดิม กดเข้าไปครับ ก็มาหาตรงที่เว็บเราเข้านะครับ มันจะลงท้ายด้วย 200 นะครับ เช่นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ มาสังเกตดูที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เรากดอันบนนะครับ กดตรงนี้กดเข้าไปนะครับ กดที่ตัวสุดท้ายนะครับ อันที่ 3 แล้วก็ลงมาข้างล่างนะครับ กดอันสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ นี่นะครับ มันก็จะบอกว่าเงินเราเข้าวันไหนนะครับ ของผมเป็นวันนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะได้นะครับ ก็ลองไปเช็คกันดูนะครับ ในเว็บเราไม่ทิ้งกัน แล้วก็แอป HTP นะครับ Canary นะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็มาให้ข้อมูลข่าวสารเพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ see you บ๊ายบาย.